โครงการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมชุมชนประมงประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ดำเนินการโดยหน่วยป้องกันและปราบปรามประมงน้ำจืดอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดา จังหวัดปราจีนบุรี โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนประมงท้องถิ่นในการบริหารจัดการทรัพยากรประมง 2. เพื่อเผยแพร่ความรู้ด้านกฎหมาย ประกาศ ระเบียบที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการทรัพยากรประมง 3. เพื่อสนับสนุนจัดให้มีการขึ้นทะเบียนองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่น ขั้นตอนการดำเนินโครงการ ขั้นตอนที่ 1 คัดเลือกชุมชนประมงที่จะดำเนินโครงการ โดยหน่วยได้คัดเลือกกลุ่มผู้ที่ทำการประมงบ้านละเบาะ กวาง อ่างเก็บน้ำพระปรง พื้นที่หมู่ที่ 6 ตำบลช่องกรุบ อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว เป็นพื้นที่ดำเนินโครงการ ขั้นตอนที่ 2 ระดมความคิดเห็น สรุปความต้องการของชุมชน และกำหนดแผนในการดำเนินงานของชุมชน ขั้นตอนที่ 3 ดำเนินงานตามแผนงานของชุมชนจำนวน 4 กิจกรรม กิจกรรมที่ 1 ปล่อยพันธุ์ปลายี่สกลงในพื้นที่ดำเนินโครงการจำนวน 2 ครั้ง ครั้งละ 50,000 ตัว รวมจำนวน 100,000 ตัว กิจกรรมที่ 2 กำหนดแนวเขตที่รักษาพันธุ์สัตว์น้ำในพื้นที่ดำเนินโครงการจำนวน 1 จุด พื้นที่รวม 200 ไร่ กิจกรรมที่ 3 สร้างแหล่งพื้นที่อยู่อาศัยพันธุ์สัตว์น้ำในพื้นที่ดำเนินโครงการจำนวน 1 จุด โดยช้างทางมะพร้าว กิจกรรมที่ 4 ร่วมกับสมาชิกของโครงการ ออกตรวจควบคุมการทำการประมงในฤดูสัตว์น้ำจืดมีไข่ 1 ครั้ง รวม 3 ครั้ง ขั้นตอนที่ 4 สรุปผลดำเนินโครงการ ซึ่งหน่วยได้สรุปปัญหา อุปสรรค สรุปผล ประเมินความพึงพอใจ ตามที่กองตรวจการประมงกำหนด ปัจจุบันได้ขึ้นทะเบียนองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่น กลุ่มผู้ทำการประมงบ้านละเบาะ หูกวางเรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2566 หน่วยงานร่วมดำเนินโครงการดังนี้ หน่วยป้องกันและปราบปรามประมงน้ำจืดอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดา จังหวัดปราจีนบุรี สำนักงานประมงจังหวัดสระแก้ว ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดจังหวัดสระแก้ว กลุ่มผู้ทำการประมงบ้านละเบาะหูกวาง หมู่ที่ 6 ตำบลช่องกรุบ อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว